มูโชเฟอร์สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ รายได้ของคนขับกันนะครับ ว่าเขาได้วันละเท่าไหร่ ออกมากี่โมงถึงกี่โมงครับ เราลุยกันเลยครับ
นะ
พี่วิ่งแกร็บได้วันละเท่าไหร่ครับ
ผมเหรอ เอาจริงผมก็500 600
ครับผมออกมากี่โมงถึงกี่โมงครับ
10 โมงถึง5 โมงเย็น
ครับ
วันนี้จัดไป 800 กว่าบาทแล้วครับ
ไปกี่โมงถึงกี่โมงครับ
โหตั้งแต่6 โมงครึ่งอะครับ วันนี้ออเดอร์
ช่วงเย็นนะครับผมก็ เป็นเสริมอ่ะพี่
ครับผม
เป็น แบบว่า ขายของไปด้วยแล้วก็ตอนเย็นพอแฟนกลับมาผมก็มาวิ่งก็300-400ประมาณนี้
400
ครับพี่
อ๋อถ้าประมาณกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
บางทีก็ ออกมา5 โมง5 โมงก็ เข้าบ้านก็3 ทุ่ม3 ทุ่มประมาณนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ไปวันละ400-500นี่แหละ
ครับกี่โมงถึงกี่โมงครับ
2 ทุ่ม เอ้ยจาก8 โมงถึง2 ทุ่ม
ครับขอบคุณครับ
โอ้
เราอยากได้500-600
ออกมากี่โมงถึงกี่โมง
อันไหน ประมาณ7 โมง ถึง2 ทุ่ม
พี่ขับแกร็บได้วันละเท่าไหร่ครับ
วันละ 350ครับ
ออกมากี่โมงถึงกี่โมงครับ
ออกมา7 โมง ถึง2 ทุ่ม
300
เอาวันละ300-400พอครับไม่เอาเยอะ
ครับกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เอา ก็เลิกงาน9 โมงถึงบ่ายโมงพี่
ออกมาบ่ายโมงอะไรนะพี่
บ่ายโมงเข้าบ้านครับผมออกอีกทีก็5 โมง เข้าบ้านแล้วเนี่ยจะไปนอนแล้ว
ขับแกร็บได้วันละเท่าไหร่ครับ
ก็แล้วแต่บางวัน มันจะบอกว่าแล้วแต่ทำเยอะทำน้อยดีกว่าส่วนมากอะ700ขึ้นนะ
ออกมากี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ส่วนมากจะก่อน8 โมง เลิกก็ประมาณ5 โมงบ้าง3 ทุ่มบ้างแล้วแต่
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับวิ่งแกร็บได้วันละเท่าไหร่ครับ
โอ้พอได้อยู่ครับ
ได้บอกได้ไหมครับวันละเท่าไหร่ครับ
วันละ500-600ครับ
ออกมากี่โมงครับ
ออกมา8 โมงครับ
เลิกวิ่งกี่โมงครับ
ทุ่ม2 ทุ่มครับ
ได้วันละเท่าไหร่ครับ
เพิ่งกลับมาวิ่งครับ ก็ได้วันละ500-600ครับผม
อ๋อออกมากี่โมงครับ
ออกมาวันนี้ออกมา7 โมงครับ7 โมงกว่า
เลิกวิ่งกี่โมงครับ
เลิกวิ่งครับวันนี้ก็เรื่อยๆครับวันนี้ถึงไหนถึงนั่นนะครับวันนี้ ขอบคุณครับ
ประมาณวันละเท่าไหร่บอกได้ไหมครับ
ผมวิ่งแค่เสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อครับผมได้บอกพอจะบอกรายได้ได้ไหมครับ
แล้วแต่วันครับ
อ๋อเมื่อวานได้เท่าไหร่ครับ
ประมาณ700-800นี่แหละครับ
ออกมากี่โมงครับ
8 โมงครับ
เลิกวิ่งกี่โมงครับ
2-3 ทุ่มครับ
ผมขอบคุณครับ พอจะบอกได้ไหมได้วันเท่าไหร่ครับ
บางทีก็200 300
ออกมากี่โมงครับ
เปิดเปิดปิดปิดบ้างอะผมอะเดี๋ยวก็เปิด เป็นบางช่วงปิดเป็นบางช่วงพัก
ครับผม
เออ
เลิกวิ่งกี่โมงครับ
เลิกวิ่ง บางทีก็เลิกบ่าย แล้วแต่บางวันขยันก็อยากวิ่งก็เลิกดึก
โอเคครับเท่าไหร่ครับ
วันละ400-500ครับ
ออกมากี่โมงถึงกี่โมงครับ
8 โมงเช้าถึง 20 นาฬิกา
ผมเกณฑ์ได้วันเท่าไหร่ครับ
วิ่ง Grab ได้วันละ400-500ครับ
ออกมากี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่2 โมงเช้าถึง4 ทุ่มครับ
ครับผมขอบคุณครับ
วันน่ะเหรอ
ครับผม
ประมาณ 200-300
วิ่งถึงกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ ช่วงเวลาที่ ว่างจากงาน ไม่เวลาไม่แน่นอน
อ๋อครับผมครับ
ถ้าอย่างวันหยุดก็7 โมงก็ประมาณ 3 ทุ่ม
ครับผมขอบคุณครับครับ
ครับผม
รายได้เหรอ
ครับผม
โอ้ไม่แน่นอนหรอก
ประมาณเท่าไหร่ครับต่อวัน
อืม ถ้าขับช่วงนี้ก็400-500ก็ว่า สุดๆแล้วนะ
ครับผม ขับกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดระบบตั้งแต่8 โมงถึง2 ทุ่ม
ครับผมพี่ขับเกณฑ์ได้วันละเท่าไหร่ครับ
ฮะ
ขับเกณฑ์ได้วันละเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อยู่ประมาณ500เอง
ออกมากี่โมงถึงกี่โมงครับ
เอาออกมาประมาณ7 โมงถึงช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่ง
600 700เนี่ยนะครับ
เข้ากี่โมงออกกี่โมงครับ
ตั้งแต่ 8 โมงอะครับ จนตอนนี้อะครับ
เลิกวิ่งกี่ทุ่มครับ
น่าจะ เนี่ยสักทุ่มก็กลับแล้วครับ
ครับ
วันละเมื่อวานได้800
อ๋อครับผม
ครับผม
เข้ากี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็เริ่มเมื่อวานเริ่มประมาณ9 โมงครับ
เลิกวิ่งกี่โมงครับ
เลิกวิ่งประมาณทุ่ม2 ทุ่ม
ครับจบไปแล้วนะครับ การรีวิวรายได้ของคนขับแกร็บนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับอุโมชูเปอร์สวัสดีครับ ขอบคุณครับ